กลับมาติดตามกันในช่วงสุดท้ายของรายการชี้ช่องรวยรายวันนะฮะคุณผู้ชมครับเบรกนี้เราจะมาส่งท้ายวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับกับเรื่องรวยๆกันดีกว่านะฮะจาก GCAP นะครับเมื่อช่วงที่ผ่านมานะฮะทางผู้บริหาร GCAP ก็ได้มีการมอบทองคำนะครับให้กับผู้ที่โชคดีที่ร่วมสนุกนะครับกับทางรายการชี้ช่องรวยรายวันนะครับวันนี้ในเบรกนี้เราจะมาคุยแล้วก็เจาะลึกกันต่อนะครับว่า GCAP Gold จะสร้างความรวยนะครับให้กับคุณได้อย่างไรในการลงทุนกับทองคำเนี่ยนะฮะพูดคุยกันต่อนะครับกับพี่ยุ้ยนะครับหรือว่าคุณณัฐจงกลปิ่นทองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท GCAP ครับผมพี่ยุ้ยสวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ยุ้ยค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะค่ะ
ขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆเลยนะฮะเบรกที่ผ่านมานะครับโอ้โหนะมอบรางวัลให้กับคุณผู้ชมเราค
นะคะ ใช่ อือุฮึ
ณผู้ชมต้องตั้งใจชมให้ดีนะฮะ เดี๋ยววันดีคืนดีพี่ยุ้ยมาแจกอีก
ใช่เดี๋ยวมากันอีกมากันอีกนะคะค่ะ
<laughs> ใช่แล้วครับใช่แล้วครับช่วงเริ่มต้นนี้นะพี่ยุ้ยครับอยากจะให้พูดถึงกันนิดนึงฮะว่าความเป็นมาของทาง GCAP Gold นะฮะที่ศูนย์การลงทุนเนี่ยนะเป็นมาอย่างไงครับผม
ค่ะ ก็คงต้องบอกก่อนเลยนะคะ บริษัท GCAP Gold นะคะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ 60 ปีแล้วนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็มีการค้าส่งแล้วก็ค้าปลีกนะคะ แล้วก็เพิ่ม ช่องทางให้กับนักลงทุนที่สนใจที่จะลงทุนทองคำนะคะรายย่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ลงทุนเข้ามากับทางบริษัท GCAP นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทางบริษัทเราก็มีโรงงาน Gold Refinery อยู่ที่บางนาด้วย ผลิตทองคำโดยตรงนะคะ
ครับ
อย่างที่ทุกท่านเห็นตามที่โชว์เลย
ตามนี้เลย
อ๋อนี่คือผลิตมาจากโรงงานเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทาง
96.5
96.5ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็มีขั้นต่ำ5
อันนี้ทอง
บาท 10 บาท
ครับ
20 บาทเนี้ยก็จะผลิตออกมานะคะ
อ๋อเป็นทองแท่งแบบนี้เนาะ
ส่งให้กับทางตามร้านทอง
อ๋
อ๋อนี่
นะคะ
อ
สูงสุดได้ถึงกี่บาทเลยเหรอคะพี่ยุ้ย
ครับ
ก็ 1 กิโลเลยค่ะ
1 กิโลเลย
ใช่
1 กิโล
อืม
65.6 บาท
อันนี้10 บาทนะเนี่ย
10 บาท
เบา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 ๆ
สิบ
คือแบบ
นะฮะพี่
บาท
เบา
ยุ้ยแหม
บาทนะ
ๆ ไม่ได้ถือ 1 กิโลมาจะได้ให้ชั่งเวทกัน
มันจะหนักไงอันนี้ถือ10 บาทเอาไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
หนักหนักเลย
ค่ะ
นะฮะ
นะคะค่ะ
นะคะ
นี่คือแบบความเป็นมากว่า60 ปีแล้ว
ใช่ก็คือทางโรงงานเราอะค่ะ
อืม
ก็จะมีในส่วนเครื่อง ICP ในส่วนของวิเคราะห์นะคะ
ครับ
สกัดทองคำเช็คเปอร์เซ็นต์ทองได้
ครับ
ค่ะ
ขายทั้งในส่วนของเกลือทองด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ ทางบริษัทนะคะ สามารถการันตีได้ในส่วนของ
ค่ะ
serial number เพราะทุกทองแท่งที่ออกไปเราจะเป็น
ครับ
serial number ออกไปทุกครั้ง
อืม
อ๋องั้นแสดงว่าได้มาตรฐานมีคุณภาพ
ใช่ ค่ะ
ครับ
แท้แน่นอน100%ละ
100% เลยค่ะ
ถูกต้อง
ไม่ต้อง
นะคะ
นะครับ
ห่วงกับทางบริษัท GCAP
ครับ
ค่ะ
ของผลิตภัณฑ์เองนอกเหนือจากทองคำแท่งแบบนี้เนี่ยนะฮะก็มีรูปแบบของการ์ดในพวกนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ต้องแนะนำในส่วนของรูปแบบการลงทุนนะคะข้อของเราในส่วนทองแท่งมีทั้ง
ครับ ครับ
96.5 99.99 นะคะ
ครับ ครับ
มีมินิโก
ครับ
เทรดทองออนไลน์ แล้วก็ Gold Gift Card นะคะ
อือฮึ
อือหือ
อีกตัวโปรแกรมใหม่ออกมาเป็นออมทอง
ออมทอง
อืม
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเจาะลึกทีละอย่างอย่างนี้ดี
อ่า
ใช่
ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องมาคุยทีเดียวกันก็เบื้องต้นเลยนะคะถ้าเกิดนักลงทุนที่สนใจ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะพี่ยุ้ย
ครับ
ค่ะ
จะลงทุนกับทาง GCAP นะคะเพียงแค่วางหลักประกันนะคะเป็นการวาง
ครับ อืม
margin 10% ของราคาทองณปัจจุบันนะคะสมมุติว่าลงทุนวันนี้อ่ะอย่างน้องอยากลงทุนกับพี่
ครับ ครับ อ่ะอย่างอาร์ตี้อยากลงทุน
ค่ะ อ่
อาร์ตี้ล
นะทำยังไงครับ
า
งทุนมาเลย
ครับ
ค่ะ
วางเงินมาสมมติอาร์ตี้วันนี้วางทุนลงทุนมา 100,000 บาท
ครับ
อ่า
วางเป็น margin
ครับ
อาร์ตี้ก็จะเล่นทองได้ถึง50 บาททองคำ
อื
อืม
นะคะ
ม
คือสามารถเล่นได้50 บาททองคำ
ใช่ถ้าวาง
ค่ะ
100,000 บาทก็คือจาก margin เราวาง
อ๋อ
10%
ครับ
อ่าฮะค่ะ
นะคะสมมติราคาทองวันนี้
ครับ
19,800 บาท
ครับ
ค่ะ
สมมุติเราซื้อ 19,800 อาร์ตี้
ครับ
อือหือ
ซื้อมาแล้ว
เออ
แล้วพอตกเย็น เห็นราคาทองปรับขึ้น
ครับ
อ่า
ครับ
เอา
ที่อาที่ต้องการขาย
ขายดีกว่า
อ๋อ
ค่ะ
ก็ซื้อถูกขายแพงแค่นั้น
อ๋
ครับ
เองให้เข้าใจ
อ
concept ง่ายๆเพียง
ครับ
ค่ะ
แค่วาง margin นะคะมี
ครับ
ค่ะ
ระยะเวลาในการเคลียร์พอร์ตเราแค่2วัน
อือฮึ
ค่ะ
แล้วให้เวลาลูกค้าในการดูนะคะซึ่งตรงนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำด้านการลงทุนคอย
ครับ
ค่ะ
ปรึกษาทิศทางราคาทองคำ
อ๋อ ครับ
อือฮึ
ช่วงนี้น่าเข้าช่วงนี้น่าขายอย่างเงี้ย
อือฮึ
อ๋อ
เราบอกอาร์ตี้ถึงแล้วเราโทร
เออ
ขายกันนะอะไรอย่างเงี้ยจะ
อย่าง
<laughs>
ใช้
นั้นค่ะ
อ๋อ
เป็นการโทรศัพท์คุยกัน
แล้วเงินโอนเข้าตัวบัญชีหรือว่าอะไรยังไงอะคะพี่ยุ้ย
ค่ะ ค่ะเงินก็เราก็จะมีเลขที่บัญชีให้กับลูกค้า
ครับ
อืม
นะคะมีทุกแบงค์แบงค์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ
ครับ
อือฮึ
อาร์ตี้ก็โทรเข้ามาพี่เดี๋ยวพี่โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์อะไรก็ว่าไป
อือฮึ ก็ว่าไปแต่
ใช
อืม
ว่าพอเว่ลาที่พี่อาร์ตที่ได้กำไรหรือว่าขายเราก็โอนกลับไปอย่างนี้
ครับ
ใช่ได้เงินโอนกลับพร้อมกำไรนะคะหรือว่า
ครับ อ๋อ
ฉันไม่อยากต้องโอนกลับฝากเป็น
ครับ
margin
ครับ
ค่ะ
สะสมเพิ่มจากเงินแสน
ฮะ
อ๋อ
ได้กำไรวันนั้นได้ 50,000 เป็น
เป็น
ครับ
150,000
150,000 ครบ
ทอง
เออ
ไป
ครบไปพอครบไปอาจจะเล่นได้มากกว่า50
อืม
บาทก็ได้
อื
อืมนะครับ
มนั่นแหละเอ้ยง่ายนะไม่
คือถ้า
ง่ายไม่ยุ่ง
ยากไม่ยาก
margin มากเนี่ยมูลค่าการที่จะไปซื้อขายทองเนี่ยมันก็มากขึ้น
ยาก
มากขึ้น
ตามไปด้วย
ใช
อืม
ใช่ไหม่พอมากตามไปด้วยเนี่ยไอ้ส่วนต่างกำไรที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการซื้อถูกขายแพงเนี่ยมันก็จะมากไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
อืมนี่ฟังพี่ยุ้ยดูนี่ไม่มีขาดทุนเลยนะ
ยิ่งลงทุนมากยิ่งได้มาก ครับ เอ
เออนะเพราะ
อนะฮะ
<laughs> ก็
ว่าเขามีทีมงานคอยแนะนำว่าเอ้ช่วงไหนควร
ใช่
ครับ
ซื้อช่วงไหนควรปล่อยขาย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะพอถูกมาปั๊บรีบโทร
ครับ
ใช่
บอกเลยให้ซื้อ
ถูกต้อง
ครับ เออไหนๆถามก็ดีละเรื่องเนี้ยที่บอกว่า
แล้วแพงค่อยปล่อยขาย
เลย
เอ๊ะฟังทาง GCAP ไม่เห็นมีขาดทุนเลยใช่ไหมฮะในความเป็นจริงผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยเนาะประชาชนเนี่ยคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ
ผู้ชมค่ะ
ที่ชมอยู่นะครับว่าเอ๊ะถ้าลงทุนเนี่ยคือมันมีโอกาสไหมแล้วโอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วทาง GCAP เนี่ยช่วยปิดโอกาสตรงไหนยังไงบ้าง
ค่ะ
อ่า
ก็ต้องบอกเลยนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่างเลยนะคะคือต้องศึกษาข้อมูลข่าวสารให้ชัดเจนทิศทาง
ครับ
ค่ะ
ราคาทองคำนะคะ
อือฮึ
อย่างถ้าเกิดเราเล่นผิดทางนะคะอาจจะจากว่าเราต้องดูด้วยว่าอารมณ์ช่วงนั้น
ครับ อืม
หรือว่าเราตื่นทองหรือเปล่าเห็นราคาขึ้น
อืม อ๋
อืม
อุ้ยฉันขึ้นฉันซื้อนะ
อ ขึ้นซื้อ
อันนี้ไม่ได้
ครับ
อืม
นิดนึงหายใจลึกๆแล้ว
ค่ะ
ครับ
มองทิศทางราคาทองหรือโทรเข้ามาปรึกษาทาง GCAP ก่อน
ครับ
นะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นยังไงน่าเข้าไหมน่าลงทุนหรือเปล่า
อือฮึ
อืม
บางคนเล่นผิดขา
ครับ
ราคาขึ้นไปแล้วดันซื้อตามก็ยังขึ้นไปก็ต้องรอจังหวะในการที่จะขาย
ครับ
ค่ะ
แต่อีกมุมมองหนึ่ง
อ๋อ
ณปัจจุบันเราก็สามารถเล่นขาขายก่อนก็ได้
เล่นยังไงนะ
ขายก่อนแล้วมาซื้อ
ขายก่อนแล้วมาซื้ออ๋อฮะ
ขายก่อนแล้วค่อยมาซื้ออื
มันก็
ม
เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะคะซึ่งของเราอ่ะถึงคุณขายก่อนแล้วคุณซื้อกลับไปส่วนก็คือได้กำไรเหมือนกัน
อืม
อื
อือฮึ
ใช่ไหมเมื่อกี้แนะนำว่าซื้
ม
ครับ
อถูกขายแพงอันนี้
ค่ะ
ครับ
ขายแพงมาซื้อถูก
อ
อื
มื
มแล้วพอเสร็จก็ค่อยรอราคาที่มันขึ้นเราก็ค่อย
อ่าเข้าใจ ครับ
ใช่
ใช่แล้ว
ขายอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน
ค่ะขายก็เอาทองมาให้เรา
ตึ ครับ
อืม
นะคะซื้อกลับแล้วก็จ่ายตังค์
อ่า
จ่ายเงินไป
ไปแค่นั้น
นะครับ
อ๋อ
เองไม่ยาก
ตื่นทองตื่นทองไหมอ่าไหนไหนวันนี้ตาตื่น
ไม่ยาก
ลืมทำไหม
ทองดิ อื้อ
ตาโตเลย
ตาโตเลยนะคือจริงๆอ่ะรูปแบบการลงทุนต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะปรึกษาแล้วก็
เออนะ
ใช่
พูดคุยได้เห็นบอกมีตั้ง5รูปแบบนะใช่ไหมฮะเออนะครับ
ใช่ค่ะก็อีกโปรแกรมหนึ่งเป็นโปรแกรมออมทอง
ครับ
อื
ครับ
นะคะ
ม
ก็สำหรับแบบ ยังไม่เคยลงทุนทองแต่ว่าอยากจะมีทองแต่ว่าเงินกำลังในการซื้อไม่พอ
ครับ อืม
อือฮึอืม
นะคะสะสมเพียงขั้นต่ำ 1,000 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อ
ค่ะ
นะคะเดือนละพันหรือจะมากกว่าอยู่ที่กำลังเรา
เหรอฮะ ครับ
อ๋
ครับ
นะคะทางบริษัทจะตัดซื้อทองให้ทุกวันที่2หรือวันที่4อันนี้จะให้
อ อืม
อ๋อ
ลูกค้าเลือกนะ
ครับ
ค่ะ
คะว่าจะสะดวกให้ซื้อทองวันที่2หรือวันที่4ตอน4โมงเย็น
อ
อือฮึ
เราจะตัดซื้อทองให้แต่
ืม
ฮะ
ลูกค้าจะต้องจ่ายเงินทุกเดือน
ค่ะ
ครับ
ทุกวันที่1
ครับ
นะคะทุกวันที่1เราก็ตัดเงินจากลูกค้าจากบัญชีไปเดือนละพัน
ตัวเดือนละพันเดือนละพันเดือนละพันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ สะสมเงินเพื่อซื้อทอง
อ
อ๋
คอนเซปต์ง่ายๆ
ืมเข้าใจละ
ซึ่ง
อง่ายง่าย
บางทีไม่ต้องรอหมื่นกว่าบาท 20,000ฉัน
อือฮึ
ครับ
เสียเงิน20,000ไปซื้อทอง
ค่ะ
ครับ
บางทีกำลังจะเก็บเนาะ
ซึ่งมันต้องเก็บ
เนอะ
พอกำลังจะเก็บปั๊บอุ้ยเก็บได้5,000แล้ว
จะได้
ฮะ
เฮ้ยมีอย่างอื่นจำเป็นต้องใช้เฮ้ยทองเอาไว้ก่อน
ช้อปปิ้งหน่อย
เอาไปก่อน
เดี๋ยวจะเอา5,000ไปใช้ก่อนอย่างนั้นแหมนะคุณก็
เออเออเออนะฮะ
<laughs> ใช่
มีโอกาสใช่ไหมพี่ยุ้ย
ใช่มี
เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ไงใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ยุ้ยตัดให้
เรียกว่าออม
ใช
ตัด
่
ทอง
ไปออมไป
ออม
อุ้ยชื่อดีนะออมเงินออมทอง
เลย เนอะออมเงินออม
ใช
อย่างเงี้ย
ทอง่เอาแล้วอย่างนี้คุณผู้ชมทางบ้านนี่สามารถที่เรียกว่าจะมาร่วมลงทุนหรือว่า
นะครับ ครับ
ค่ะ
ให้คำปรึกษาเนี่ยเราได้ทุกสาขาอาชีพทุกเพศทุกวัยอย่างนี้เลยเหรอคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเปิดในส่วนออมทองมานี่ให้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุทุกอาชีพได้
อืม ครับ ครับ
อืม
หมดเพราะว่าไม่ได้ลงทุนสูงมาก
ได้หมด
อ่ะ
ค่ะ
นะคะ
นะครับมาต่อไปครับเรื่องการลงทุนฮะรูปแบบนี้ครับ
อ๋อของ Go Gift Card นะคะ Go Gift Card เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่ระลึก
ครับ ครับ
งานแต่งงานงานรับปริญญานะคะหรือว่าจะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
อืม
อืม
เพราะว่าเรามี7ขนาด
ครับ
นะคะแบ่งเป็นในส่วนทอง
อืม
96.5
ครับ
ครึ่งสลึง
ครับ
ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท
อ่ะไหนบนิตาโชว์
ค่ะ
Go Gift Card สิเออเนี่ย
นี่ Go Gift Card
ต้องเปิดออกมาดู
ตัวไหนตัวไหนตัวนี้นะฮะ
นี่อ่ะเดี๋ยวดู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 ตัวนี้ตัวนี้
ดูเขาทำเป็น packaging สวยงามดีจังเลยเนาะ
อันนี้นี่น่าจะเป็น น้ำหนักเท่าไหร่คะ
1 บาทค่ะ
1 บาท
1 บาท
1บาท
อันนี้ก็ 1
นะฮะ
หมดเลย
บาทเนาะ
1 บาท
ครับอันนี้เท่า
นี่อันนี้ 1
อันนี้ก็ 1
ไหร่ครับ
บาท1 บาท
บาทอันนี้
อันนี้ก็ 1บาทเหมือนกันคุณผู้
เอามา 1
1
ชมฮะ
บาท
บาทคุณผู้ชม
มี2 สี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับสวยงามมากเลย
มีสองสี
Go Gift Card นะลงทุนแบบนี้ก็ได้
ค่ะอันนี้ต้อนรับปีมะใช่
นะครับ
ได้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 
อันนี้ก็ได้
นะครับนะ
นะคะก็คือในส่วนของ Go Gift Card นะคะ
อืม
ครึ่งสลึง1สลึง2 สลึงแล้วก็1
ครับ
อือฮึ
บาท
ครับ
นะคะตรง
นะ
อืม
นี้เลือกตามกำลังที่เราจะมอบให้กับคนที่เรารัก
จะมอบ
อื
นะคะอย่างวัน
ม
อ๋อ
วาเลนไทน์เนี่ยซื้อ
ครับ
ค่ะ
ให้ได้ค่ะเปลี่ยนจากดอกกุหลาบเป็นให้ทองคำ
ครับ
อื
โอ้
เขียนการ์ดเล็กๆ
ย
ม
อวยพรฉันรักเธอในนี้ส่งให้
ชี้ช่องชี้ช่อง
พี่ หนูพร้อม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 
เนี่ยก็บอกว่า
<laughs> ฮะ
หนูพร้อมรับนะ
<laughs> อาร์ตี้ยังไม่
เอาไหน
ของขวัญน่ะวันวาเลนไทน์อ่ะ
ซื้อเลย
โอ้ gift card ด้วยเหรอ
gift card
เอ้ย
เอ อนะ
คิดดูก่อนนะ
นะคะ
อ่ะ
<laughs>
นั่นแหละค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีในเรื่องของแบบทองที่เรียกว่าเป็นแท่งที่ลงทุนด้วยใช่ไหม
เออครับ
ใช่
คะอย่างที่พี่ยุ้ยพูด
อืมครับ
ทองแท่งใช่ค่ะทองแท่งก็เป็นทอง
ตอนแรก
99.99 เป็นทองที่นำเข้ามาจากต่าง
ครับ
อืม
ประเทศเลยนะคะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ทุกยี่ห้อเราจะได้รับรองมาตรฐาน LBMA นะคะซึ่งทอง
ครับ
อืม
แท่งตรงนี้สามารถซื้อขายได้ทั่วโลก
อืม
นะคะราคาแบบเรียลไทม์
อ๋อ
ครับ
ขึ้นลงตามราคาตลาดโลก
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนทองแท่งจะซื้อขายได้
อือฮึ
ช่วงแกปมันจะแคบเพราะฉะนั้นจะซื้อขายได้ไว
อืม
ได้ไวเอาแล้วมันจะมีทองแท่งที่อยู่ประมาณ96ถูกต้องไหมคะหรือ
ครับ
ใช่ 1กิโลเลยค่ะเป็นแท่งใหญ่1กิโล
ว่า 1 กิโล
อื
มีน้ำหนักอยู่ที่ 65.6 บาท
ม
อื
นะฮะก็มีหลากหลายรูปแบบในการลงทุนกับทาง
ม
GCAP Gold นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สักนิดนึงได้ไหมครับเผื่อว่าท่านได้สงสัยว่าเอ๊ะเราจะดูราคาทองคำนะขึ้นขึ้นลงลงบางทีวันหนึ่งขึ้นหลายรอบลงหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรามีเทคนิคการดูราคาทองคำยังไงไหมฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะมีค่ะในส่วนของเทคนิคการดูราคาทองคำนะคะบริษัท GCAP นะคะก็มีการจัดสัมมนาทุกเดือนนะคะ
ครับ ครับ
ก็อย่างในเดือนนี้นะคะวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
อ๋อ
9:30 นถึงเที่ยงนะคะที่บริษัท
ครับผม
GCAP นะคะถนนเพชรบุรีนะคะซอย10ตรงใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าราชเทวีเดินเข้ามานิดนึงนะคะ
ครับ อือฮึ
ก็จะเป็นในส่วนของไขความลับสู่ความมั่งคั่ง
ครับ
ค่ะ
หัวข้อนี้แล้วก็จะมีอาจารย์ในสอนเรื่องของเทคนิคกราฟทิศทางราคา
อ่า
อือฮึ
ทองคำ
ครับ
แนวรับแนวต้านนะคะจังหวะที่ควรเข้าซื้อ
อ๋
ครับ
เนี่ยค่ะตรงนี้
น่า
อนะไปกันได้หรือไม่ก็เปิดเว็บไซต์โทรเข้าไปติดต่อทาง
ครับ
ใช่
GCAP Go ได้เบอร์ขึ้นให้ด้านล่างหน้าจออย่างสม่ำเสมออยู่แล้วล่ะนะ
ค่ะ ใช
ใช่ครับ
คะ
่
ผมวันนี้ครบถ้วนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับหายสงสัยกับการลงทุน ในเรื่องของทองคำนะครับกับทาง GCAP ครับผมต้องขอบคุณพี่ยุ้ยที่มาแนะนำโอกาสดีๆแล้วก็ชี้ช่องรวยในรายการของเราในวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับผมนะครับ
ขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นะคะค่ะจบรายการกันไปด้วยผู้สนับสนุนใจดีดีกว่าเนอะนะคะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะสำนักพิมพ์ People Media Books นะครับตู้เติมเงินบุญเติม Canon Laser Printer นะครับ SCB ไทยพาณิชย์นะฮะและที่สำคัญนะครับมีที่สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้ครับผมเราลาคุณผู้ชมไปก่อนให้ทุกคนมีความสุขในช่วงวันวาเลนไทน์แบบนี้นะแล้วก็วันจันทร์นะครับกลับมาชี้ช่องรวยกันใหม่ครับเราทั้งหมดลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ